พีกีกีคนดัง TikTok
ไปกด follow พีกีด้วยนะคะ
ห้าสี่สามสอง
TikTok
พอพี่เต่าล่าสุดไปญี่ปุ่น
ไปแผ่นดินไหว
ครับ
แล้วไปเจอแผ่นดินไหว
ญี่ปุ่น
ครับ
เป็นยังไงเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหนึ่งตอนนั้นมันเป็นอาการมันยังไงบ้าง
เอ่อตอนนั้นผมไปเที่ยวนะครับที่ที่วัดวัดหนึ่งในญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ประมาณ
สถานการณ์ เออ โตเกียวปะโตเกียวหรือที่ไหน
เอ่อเมืองอะไรนางาโน่สักอย่างนะครับ
อ่า
อืม
เมืองนางาโน่ซึ่งตอนนั้นก็ออกจากมันจะเป็นอุโมงค์ข้างล่างใต้ใต้โบสถ์แล้วก็มุดอุโมงค์ลอดอุโมงค์ขึ้นมาแล้วทีเนี้ยมายืนอยู่กลางกลางลานวัด
เออ อืม
และทีเนี้ยตอนนั้นนะครับมันได้ยินเสียงแอปพลิเคชันใครที่ใช้ซิมโทรศัพท์ที่เป็นของญี่ปุ่นนะครับ
ของญี่ปุ่นเขาจะมีแจ้งเตือน
ใช่ใช่เขาจะมีแจ้งเตือนแบบทุก ทุกทุกเครื่องโทรศัพท์ของทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นนะครับ
อืม
จะแจ้ง
ดังพร้อมกันเลยดังเป็นเสียงบอกว่า
อืม
วอวอดังเหมือนแบบ
อืม
แล้วเราตกใจไหมช็อตนั้น
ตกใจมากคือ
เออ
เออ
คือมันเป็นสัญญาณเตือนภัยเหมือนอารมณ์ประมาณว่าสัญญาณการขโมย
เออเออ
อ่าเออ
สัญญาณการขโมยเราก็เห็นว่าเฮ้ยเราทำอะไรผิดหรือเปล่าเราเราไม่ได้ใส่แมสหรือเปล่าหรือ
เออ
เออ
เออเออ
ว่าเราไปขโมยใครอะไรของ
เออ
เออ
ใครหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เขาก็บอกว่าเฮ้ยแผ่นดินไหวมีมีเหตุเกิดแผ่นดินไหวที่อยู่บริเวณที่คุณอยู่
ค่ะ
เออ
ค่ะ
และและให้รีบให้รีบหาที่กำบังอะไรอย่างเงี้ยครับให้หาที่หลบหลบอะไรประมาณ
เออเออ
ณตอนนั้น
นี้ครับ
แจ้งเตือน
เรารู้สึก ถึงความสั่นสะเทือนไหม
โอ้ยตกใจมากเลยคือคือ
อืม
เออ
ตอนนั้นคือได้ได้รับถึงแรงสั่นสะเทือนนิดนึงนะครับเพราะว่าเอ่อมันจะมีเหมือนพู่พู่ที่เขาแขวนไว้ตรงข้างฝา
อ่ะ
เออเออ
ผนังไงครับพู่แล้วมันจะมียอยแดงๆ
อ่า
เออ
มันก็จะเคลื่อนแบบ
สายไป
อ่
สายไปสายมา
สายมา
า
เหมือนมีลมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
กับพื้นมันมันสั่นสะเทือนหรือว่ามันเป็นลักษณะเป็นเหมือนเป็น wave เต่าตอนนั้นความรู้สึก
พื้นตอนนั้นไม่ได้เป็นเป็น wave ขนาดนั้นแต่ว่าเราจะได้รับแรงสั่นสะเทือนจากผนังผนังอาคารเพราะ
อ่า
อ๋อ
ว่าจากที่ผมอยู่ที่นางาโน่นะครับแล้วก็เอ่อบริเวณที่เขาเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยห่างกันประมาณสามร้อยกิโลเมตรใช่อันนั้น
อ๋อ
อ๋อ
ครั้งแรกนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งถัดมาประมาณสัก
เออเออ
สี่ห้า ชั่วโมงผมก็กลับไปถึงที่พักแล้ว
ค่ะ
เออ
ก็ไหวอีกรอบหนึ่ง
เจอเจอสองรอบเลยเออ
เจอสองรอบใช่ครับก็แบบเอ้ยตกใจเหมือนกันเพราะว่าเราไม่เคยเจอสัญญาณแจ้งเตือนนะเพราะว่า
อ๋อ เออ
มันก็แบบตกใจก็ตกใจตื่นเต้นก็ตื่นเต้น
เออ
แล้วก็กลายเป็นแบบว่าเฮ้ยแผ่นดินไหวเราจะต้องทำตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่าแต่ว่าพี่ที่เขาอยู่ญี่ปุ่นนานๆนะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติสำหรับสำหรับคนอยู่ที่นั่น
เออ เออเออเออ ค่ะ ปกติมันเกิดขึ้นบ่อย
จ้ะ
แต่ว่าอาจจะไม่ปกติสำหรับคนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ที่เขาแผ่นดินไหวจริงๆ
เออ เออ
เออ
อืม
ตอนนั้นมันความกลัวเรามันแค่ไหนเพราะว่าอยู่ไทยเราจะไม่ค่อยได้เจอแผ่นดินไหวอะไรแบบนี้ไง
กลัวนะครับ
เออ
กลัวแล้วก็ ในในขณะที่กลัวนั้นเราก็ตื่นเต้นด้วยตื่นเต้นแบบว่าเฮ้ยเราต้องทำตัวยังไงจะต้องไปอยู่กลางแจ้งไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออ เออ
แล้วพยายามควบคุมสติยังไงบ้างครับพี่เต่าคะ
พยายามควบคุมสติยังไงใช่ไหมครับจริงๆแล้วผมถ่ายคลิปไว้อยู่นะแต่ว่าไม่กล้าลงเพราะเพราะว่าในคลิปนั้นน่ะคือผมถ่ายคลิปผู้ที่สั่นน่ะ
เออ เพราะว่า
ค่ะ
เออ
แล้วผมถ่ายไปแล้วผมก็หัวเราะ
อ่า
เพราะว่าคือผมไม่รู้ว่าผมต้องทำตัวยังไง
เออเออ
เออ
แต่พี่ที่เขาอยู่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าเอ้ยไม่ต้องซีเรียสอะไรเพราะว่า
เออ
อ่า
แผ่นดินไหวนะศูนย์กลางอยู่ห่างจากที่เราอยู่ประมาณสามร้อยกิโล
สาม ร้อยกิโล
มันจะได้รับแรงสั่นสะเทือนที่แบบว่าเป็นเหมือน after shock อะไรเงี้ยฮะนิดหน่อยไม่ได้มากมาย
อ่า ครั้งแรกในชีวิตปะ
ครั้งแรกในชีวิตครับ
อืม
ไปมาเกือบสามสิบประเทศนะครับที่เจอก็คือเหตุการณ์นี้แหละที่
อืม
อืมอืม
ที่ที่แบบลุ้นระทึกมากเพราะว่ามันมีสัญญาณแจ้งเตือนเขาดีมากเลยนะครับสัญญาณคือโทรศัพท์ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ครับจะดังดังพร้อมกันหมดเลยจนทุกคนแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเหมือนเขาเตือน
เออ เออ
เอส เอ็ม เอส เงินเข้าอะไรประมาณนี้ครับแต่เราอ๋อไม่ใช่เงินเข้าแผ่นดินไหว
ประเทศไทยก็มีนะ
เราเราถึงกับต้องหมอบต้องมุดต้องอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ไม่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  ไม่
ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ก็มีใครรู้บ้างว่าเต่าเจอแผ่นดินไหว
ไม่ขนาดนั้น ก็มีมีคนทักมาเยอะเลยครับ เพราะว่าเราก็เอารูปแคปแคปหน้าจอโทรศัพท์
ค่ะ
แล้วก็ลงใน Facebook ว่าเฮ้ยเราเราอยู่ในแบบเหตุการณ์แผ่นดินไหวของญี่ปุ่นนะอะไรอย่างเงี้ยครับตื่นเต้นตื่นเต้น
ค่ะ
เออเออ
เอ่อถามว่ากลัวไหมก็ก็กลัวนะครับแต่ว่าคือถ้าหลังจากนั้นน่ะคือเราต้องมีสติ
อืม อืม
ถ้าเราไม่มีสตินะครับ ทุกอย่างก็คืออ่าอาจจะยิ่งกว่าแผ่นดินไหว อาจจะแบบว่าเฮ้ยเจอเจอสัญญาณแผ่นดินไหวแล้วเราก็แบบวิ่งหนี อาจจะไปเจอรถชนแทน
อ่า
หรือว่าอะไรอย่างนั้นหนักกว่าอีก
เออ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีสติก่อนครับ
เออ ค่ะ
แต่ทริปนี้เราไปทำอะไรนะครับพี่เต๋าท
จริงๆถามความรู้ไหมว่าเวลาตอนที่เราไปไปเที่ยวอย่างเงี้ยถ้าสมมติเจอแผ่นดินไหวมันต้องปฏิบัติตัวไงได้ถามคนญี่ปุ่นเขาไหม
ริปนี้เราไปทำ
อ่าก็จริงๆแล้วบ้านหรือว่าที่พักที่อยู่อาศัยของที่ญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะอ่าเหมือนออกแบบมาที่เพื่อที่จะตอบโจทย์ในการอยู่อาศัยอยู่แล้ว ก็จะเป็นเหมือนผนังไม้ซึ่งมีความเบามาก ผนังไม้มีความเบามาก แล้วก็ทุกอย่างเขาจะดูแบบเอ่อรองรับแรงสั่นสะเทือนของการเกิดแผ่นดินไหวอยู่เป็นปกติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็บอกว่าหนึ่งเลยคือถ้ามันไหวหนักๆเนี่ยเราต้องออกมาจากที่อยู่อาศัย แล้วก็ออกมาอยู่ในสถานที่กลางแจ้ง ซึ่งไม่มีไม่มีต้นไม้ต้องไม่มีต้นไม้ด้วย แล้วก็แต่ว่าถ้ามีฝนตกฟ้าร้องก็อย่าไปอยู่ตรงตรงที่มีต้นไม้อยู่มันไม่ดีใช่
เออ ที่ไปเจอเรื่องระทึกมาเมื่อสัปดาห์ก่อนเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ได้ได้ได้โชคได้ลาภบ้างไหมคะ
สองอาทิตย์ที่แล้ว
เออ
เออ
เฮ้ยไม่ได้เลยจริง
เอาเหรอ
อ้าว
จริงๆวัดนั้นน่ะเป็นวัดที่เป็นวัดที่ผมเอ่อ search ในกูเกิลเขาบอกว่าเป็นวัดที่นับถือพระพุทธศาสนาคือเป็นวัดแรกของญี่ปุ่นที่ที่เป็นศาสนาพุทธ
อ่า
อืม
ใช่ครับใช่ก็ถามว่าได้โชคไหมไม่ไม่ได้โชคตรงนั้นแต่ว่าได้โชคในเรื่องของงาน
อืม
อ่
มากกว่า
อ่า
ใช่ครับ
า
มี
แต่ว่า
งาน
งาน
เรื่องของตัวเลขนี่คือไม่ได้เข้าเลยสักตัวหนึ่ง
เข้างาน
อ๋อตัวเลขไม่ได้เข้า
เออ
ตัวเลขตัวเลขที่ที่แบบหวยออก
แต่กลับมาก็คืองานปังเลย
เออ
กลับมางานปังเพราะว่ามีมีเหมือนพรีเซนเตอร์ใช่
อ๋อ
ตัวใหญ่ติดต่อมา
มันเราเราไปขอไหมตอนที่เราไปที่วัดที่นั้นเราคือเราไปของานด้วยไหมหรือว่ายังไง
ขอขอครับขอ
ขออ่า
แล้วก็บอกว่าขอให้ได้สิ่งที่เป็นของเราในชาติเนี้ย
เออ
โอ้
ไหนๆเราเกิดมาทั้งทีเราก็อย่าให้เสียชาติเกิด
มีวิธีไหมล่ะแนะนำหน่อยสิเวลาไปขออะไรอย่างเงี้ย
ผมก็บอกอย่างนี้แหละครับบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าคือก็พูดภาษาอีสานบ้านผมอะเนาะสาธุเด้อปู่ย่าตายายผู้ข้าผู้ข้าเต่า
อืมอืม จ้ะ
ภูศิลป์หรือว่านายเกษมศรีสมบูรณ์ได้มากราบมาไหว้ฮอดหม้องแล้วได้มาฮอดจอดถึงแล้วได้มาถึงแล้วเนี่ยอะไรที่มันเป็นของเราในชาตินี้อะก็ขอให้มันเป็นของเราขอให้มันควรจะเป็นเกิดมาทั้งทีอย่าให้เสียชาติเกิดอย่าให้น้อยหน้าคนอื่นเขา
เออ เออ
แค่นั้นเองครับ
ต้องพูดให้หมดนี้เลยใช่ไหม
ไม่ไม่
พูดประมาณนี้ครับแล้วก็สิ่งที่มันควรจะเป็นของเราในทางที่ดีนะครับมันก็มันก็มาเข้ามาแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม